เราจะต่อสายไปที่
ค่ะเราจะต่อสายไปที่ศาสตราจารย์กิตติคุณดรชัยวัฒน์ค้ำชูค่ะเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้านะคะในฐานะที่เป็นนักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ประเด็นระหว่างปูตินกับไบเดนใครป่วย
ฮะ ใครป่วย
ใครป่วยใครป่วยป่วยหรือป่วยทั้งคู่แต่ใครป่วยมากกว่ากันใครอาการหนักมากกว่าหมายถึงป่วยทางจิตนะ
เออ
ใครกล้าก่อสงครามเนี่ยเขาบอกว่า สภาพจิตใจมันต้องมีปัญหาที่กล้าก่อสงครามกล้าทำให้คนตายแต่ขณะเดียวกันใครที่กล้าจะกระพือไฟสงคราม
ค่ะ ไม่ยอมให้จบ
ใครที่กล้า เขี่ยให้ไฟสงครามมันคุโชนตลอดเวลา
ค่ะ
มันก็ป่วยทางจิต
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องไปถามอาจารย์ชัยวัฒน์ค้ำชูเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ชัยวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับเชิญครับมีประเด็นอะไรจะคุยกันครับ
ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโจไบเดนไปประกาศที่กรุงวอร์ซอ
ครับผม
ประกาศว่าปูตินเป็นนักฆ่าไม่มีความชอบธรรมที่จะมีอำนาจอยู่ในฐานะผู้นำประเทศ เป็นวาทกรรมที่เสมือนโหมไฟสงครามอาจารย์วิเคราะห์ไบเดนวิเคราะห์สหรัฐอย่างไรครับ
ครับ ก็พอหลังจากที่พูดอย่างที่คุณดนัยได้พูดไปแล้วเนี่ยนะครับว่าคนคนนี้คือปูตินเนี่ยนะฮะไม่ควรจะอยู่ในอำนาจต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ควรเป็นผู้นำ
แต่ก็พอพูดเช่นนั้นปุ๊บก็มีปฏิกิริยานะครับ
ครับ
ไม่อยากที่จะไปเพิ่มไอ้ความรู้สึก ให้ปูตินนั้นต้องขยายสงครามหนักขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเป็นการ ความอยู่รอดของปูตินด้วยนะฮะซึ่งความจริงก่อนหน้านี้นะครับ ไบเดนนะก็ได้พูดไว้ในที่สาธารณะนะครับว่าไม่มีเป้าหมายนะครับที่จะไปโค่นล้ม เปลี่ยนรัฐบาลของปูตินนะฮะแต่คราวนี้ตะวันตกเองเนี่ยก็ให้สัญญาณ สองอย่างนะครับ
ครับ
ก่อนที่ไบเดนจะพูดหลังสุดเนี่ยก็คือทาง ฝ่ายนโยบายต่างประเทศดูแลนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปเนี่ยก็ออกมาพูดว่าเป้าหมายในการกดดันปูตินนั้นเนี่ยในเรื่องคว่ำบาตรอย่างขนาดใหญ่เนี่ยไม่ใช่เพื่อต้องการจะ ล้มรัฐบาลปูตินนะต้องการเพียงแต่แค่เปลี่ยนพฤติกรรมของปูตินนะให้หยุดการกระทำในยูเครนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโฆษกของนายบอริสจอนสันเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยเป้าหมายเนี่ยกดดันเพื่อ ให้ ล้มรัฐบาลของปูตินนะฮะจนกระทั่งทำเนียบรัฐบาลของอังกฤษเนี่ยออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ต้องการอย่างนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าต้องการที่จะให้ปูตินนั้นยุติการลุกรานกลับมาที่ไบเดนนะครับ
ครับ ครับ
ไบเดนเนี่ยก็พูดหลังจากนอกสคริปต์นะครับหลังจากอ่านที่เขาเตรียมมาจนกระทั่งทำเนียบขาวเนี่ยต้องออกมาบอกว่าสิ่งที่ไบเดนพูดเนี่ยหมายความว่า
ครับ
ไม่ต้องการเปลี่ยนรัฐบาลแต่หมายความว่าปูตินนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะใช้อำนาจเหนือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับ <laughs> คือเป็นประเด็น
ครับ
ที่ส่งสัญญาณ
ครับ
ให้สับสนกันนะครับ
ครับ ครับ ที่บอกว่าปูตินเป็นนักฆ่าออกจากปากไบเดนโดยตรงและไอ้ที่บอกว่า
ครับ
ไม่ได้มีเจตนาจะล้มรัฐบาลปูตินมันออกจากแหล่งข่าวกล่าวว่า ดังนั้นในทางข่าวในทางการเมืองระหว่างประเทศก็ต้องให้น้ำหนัก ข่าวที่ออกจากปากของบุคคลที่
ใช่
เปิดเผยชื่อได้
เขาเปิดเผยชื่อได้อย่างเช่นกรณีของไบเดนพูดอย่างนั้นมันเท่ากับโหมไฟสงครามนี่อาจารย์
ครับคือก็ต้องการคือใน รัสเซียเองนะฮะก็ บางส่วนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการทำสงครามในยูเครนใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ภายในของ
มีค่ะ
อืม
โครงสร้างอำนาจของปูตินมีบางส่วนนะครับอาจจะเห็นว่าการถลำ
อืม อืม
ลึกไปเช่นนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาต่อรัสเซียในระยะยาวนะครับ
อืม อืม อืมอืม
สัญญาณที่ส่งไปคล้ายๆไบเดนบอกว่าเอาก็ในที่สุดก็เป็นเรื่องภายในของรัสเซียเองอ่ะ นอกจากว่าพูดอะไรนะไบเดนส่งใครไปโค่นโดยตรงนะฮะอันนั้นเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ในที่สุดแล้วอยู่ที่ คนใน รัสเซียเองนะครับนั้นบท ไบเดนเนี่ยก็ส่งสัญญาณไปสองทางนะครับทางหนึ่งก็ไม่อยากจะ ก็คือ ขยายสงครามนะฮะเพราะว่าปูตินถ้าเพื่อ อยู่ความอยู่รอดของตัวเองแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องรุกหนักเข้าไปอีกใช่ไหมครับแน่ครับคือประเด็นที่คุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ได้ตั้งเอาไว้ที่เราจะคุยกันประเด็นนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะการที่ไบเดนประกาศแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์คะการที่ไบเดนประกาศแบบนี้เป็นการนี่คือท่าทีหรือทิศทางที่จะเกิดขึ้นจากนี้ด้วยหรือเปล่าคะนี่คือท่าทีเลยหรือเปล่าคะของสหรัฐอเมริกาเลยหรือเปล่าคะ
คือ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวจริงๆแต่ต้นเลยนะฮะก่อนที่จะ ปูตินจะบุก ยูเครนเนี่ยนะครับประธานาธิบดีของยูเครนเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าพร้อมที่จะเจรจากับปูตินนะครับ แต่ปูตินนั้นเนี่ยตั้งเป้าไว้แล้วนะครับส่งกองกำลังมาประชิดขนาด 200,000 กว่าคนอย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องลุกลานแน่นะครับถึงแม้ว่าก่อนจะลุกลานก็บอกว่า เนี่ยสหรัฐอเมริกาโดยไบเดนเนี่ยไปปลุกปั่นให้คนเกลียดรัสเซียเราไม่มีความตั้งใจจะไปลุกลานใช่ไหมครับ ในที่สุดก็ลุกลานนะครับถึงแม้ว่าปูตินจะบอกว่าเป็นการปฏิบัติการพิเศษทางทหารนะครับแต่ใน กฎหมายระหว่างประเทศการทำเช่นนี้ถือว่าเป็นการรุกรานนะครับละเมิดกฎบัตรสหประชาชาตินะครับ ครับผมทีนี้ประเด็นที่คุณดนัยตั้งต้นกับคุณอมรรัตน์พูดถึงว่าเอ๊ะแล้วมันจะเจรจา จะลงเอยอย่างไรนะฮะคือตอนนี้อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยเซเลนสกี้เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเจรจาและพร้อมที่จะ ให้ นโยบายของ ยูเครนนั้นเนี่ยเป็นกลางนะฮะโดยมีประเทศที่3เนี่ยให้การรับรองแล้วหลังจากนั้นก็ไปลงประชามตินะครับแต่ส่วนปูตินเนี่ยไปทำสงครามมาเดือนกว่าแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เป้าหมายนะครับที่จะไปครอบครองส่วนสำคัญของยูเครนให้อยู่หมัดนะฮะ เพราะฉะนั้นการปูตินก็ต้องรอให้มีอำนาจต่อรองสูงนะครับตอนนี้ก็ได้ประกาศไปแล้วนะฮะไอ้ส่วนแรกเนี่ยสำเร็จลงไปแล้วนะครับ เป้าหมายเนี่ยดังนั้นส่วนต่อไปจะเป็นเน้นที่ทางภาคตะวันออกของยูเครนนะครับก็ยังเมือง มาริอูโปลเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่สามารถคุมได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นถ้าคุมได้เด็ดขาดแล้วทางตะวันออกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็มี หน่วยข่าวกรองบอกว่าเป้าหมายของปูตินเนี่ยต้องการที่จะแบ่ง ยูเครนเนี่ยออกเป็นสองส่วนเหมือนอย่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขตตะวันออกนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้
ครับ
การครอบงำของรัสเซียนะครับ
โอเค โอเคโอเคอาจารย์ฮะ เซเลนสกี้เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเจรจา แต่คราวนี้ไบเดน
ครับ
พูดอย่างนี้มันจะเจรจากันได้ไหม
ไม่ผมว่าไม่มีผลอะไรฮะที่ไบเดนพูดเนี่ยก็เพื่อ
ไม่มีผลเหรอ
ที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยนะครับดูปฏิกิริยาภายในของอะไรครับของปูตินของรัสเซีย นะครับไบเดนจะพูดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่เป้าหมายของปูตินด้วยนะครับเขานึกว่ามันจะสำเร็จเร็วนะฮะแต่แล้วมันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่เขาคิดแล้วก็เป้าหมายยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นปูตินเนี่ยตอนหลังเนี่ยก็ไม่ได้พูดชัดเจนนะครับว่าพร้อมจะเจรจาอย่างไรนะคนที่พูดคือเซเลนสกี้นะครับ ว่าพร้อมที่เจรจานะครับตามที่ ปูตินเคยมีเงื่อนไขอันหนึ่งเนี่ยให้ยูเครนเป็นกลางเนี่ยนะครับ แต่ก็อย่างที่พูดเนี่ยว่าตอนนี้เซเลนสกี้ก็รับ ประเด็นนี้นะครับแต่มีเงื่อนไขเท่านั้นเองว่า ถ้าเป็นกลางแล้วจะต้องมีหลักประกัน ว่าจะไม่มีใครล่วงอำนาจอธิปไตยของประเทศเขาแล้วก็ในที่สุดก็อยู่ที่คนยูเครนจะตัดสินนะฮะทำข้อตกลงกลางแล้วก็ไปให้ประชาชน
โอเค โอเค
ลงมติว่าจะเอาไหม
ครับ ครับครับอาจารย์ เซเลนสกี้เขาอยากจะเจรจาแต่ถ้าไบเดนยังมีทัศนคติ แบบนี้นะครับไบเดนหรือสหรัฐไม่อยากให้เจรจา จะเจรจากันได้ไหม
ไบเดนความจริงเนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังบอกให้จีนมาช่วยเจรจาก่อนที่จะทำสงครามด้วยนะครับเพราะนั้นสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับก็ร่วมเจรจาตั้งแต่ต้นนะครับกับตะวันตกนะฮะรวมทั้งฝรั่งเศสเยอรมนีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ในอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยนะครับปูตินเนี่ยหมายตามมาแล้วนะครับเจรจาสร้างเงื่อนไขให้สูงซึ่งตะวันตกคงยอมรับไม่ได้ ยูเครนก็ยอมรับไม่ได้ นะครับก็เพื่อที่จะเป็นโอกาส ใช้ความชอบธรรมนะฮะในการไปลุกรานว่าเป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียนะครับจึงจำเป็นต้องเข้าไปลุกรานเพราะว่ามีการรังแกคนกลุ่มน้อย คนรัสเซียเป็นนีโอนาซีอะไรต่างๆซึ่งก็ พูด เกินเลยความเป็นจริงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยป่านนี้ น่าจะยึดยูเครนได้แล้วนะครับแต่คนยูเครนส่วนใหญ่นั้นเนี่ยเขาไม่ต้องการนะฮะที่จะตกอยู่ภายใต้การครอบงำของรัสเซียนะครับ ความจริงต้องพูดกัน แบบ ให้เห็นนะครับว่ายูเครนเนี่ยเขาก็ มีผลประโยชน์ของเขานะฮะที่จะรักษาประเทศเขานะครับเขาก็อยากจะไปอยู่กับตะวันตกอยากจะไปอยู่กับ สหภาพยุโรปอยากจะมีประเทศมาค้ำประกัน ความมั่นคงของเขาเพราะว่ารัสเซียไปสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนนะครับคือมันต้องมองทั้งสองด้านนะทั้งสองฝั่ง นะครับ เหมือนอย่างเราเวลาคุณดนัยในสมัยสงครามเย็นนะบางทีเราก็ต้องเลือกใช่ไหมฮะว่าจะอยู่กับฝ่ายไหนไอ้ที่มันขัดแย้งกันระหว่างมหาอำนาจสองฝ่ายฮะเราก็อาจจะเลือกไอ้ที่เราคิดว่าเราจะได้ประโยชน์เราจะมีความมั่นคงใช่ไหมฮะเราก็ไปอยู่ฝั่งอเมริกาอยู่ๆไปสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องปรับตัวนะครับผมก็คิดว่านะครับคนยูเครนน่ะเขาก็มีชีวิตจิตใจเป็นของเขาอ่ะเขาก็ควรจะตัดสินอนาคตของเขา ว่าเขาควรจะ อยู่กับใครอย่างไรนะครับการที่เขาไปอยู่กับตะวันตกไปอยู่กับเนโต้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปต่อต้านรัสเซียใช่ไหมครับแต่เขาเห็นว่าประโยชน์มันมากกว่าและดูเพื่อนบ้านที่ออกไปจากรัสเซียแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่า สามารถที่มีความมั่นคงรับประกันแล้วก็ทางเศรษฐกิจเขาอยากอยู่กับตะวันตกมากกว่าจะไปอยู่กับรัสเซียนะครับ
เอาละค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวคงต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะคะหลังจากเซเลนสกี้ประกาศแบบนี้แล้วค่ะทิศทางจากนี้จะเป็นอย่างไรขอบคุณนะคะอาจารย์ชัยวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ชัยวัฒน์ค้ำชูค่ะ ต้องรอดูรอติดตามกันต่อนะคะสถานการณ์จากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเซเลนสกี้ประกาศแบบนี้แล้ว
ใครก่อสงคราม ทำให้คนตาย มันป่วยแน่ๆ แต่ขณะเดียวกันใครก็ตามที่โหมไฟสงคราม ไม่ยอมให้สงครามมันสงบ
สงครามจบ ป่วยไหม
มันก็ป่วยเหมือนกันป่วยพอๆกัน สรุปกันอีกทีถ้าถามว่าปูตินกับไบเดนใครป่วยก็ป่วยทั้งคู่แหละ ถามว่าไบเดนสิ่งที่ไบเดนประกาศเนี่ย เนื่องจากไบเดนเป็นผู้นำสหรัฐ สิ่งที่เขาพูดมันย่อมเป็นทิศทางมันย่อมเป็นสัญญาณมันย่อมผูกมัดถูกไหม
ใช่แล้วปฏิเสธไม่ได้เลยนี่คือถือว่าชัดเจนที่สุดนะคะ
มันไม่ใช่แค่มิสเตอร์ไบเดนเฉยๆแต่เป็น President ไบเดนดังนั้น
ใช่เป็นผู้นำด้วยนะคะผู้นำสหรัฐค่ะ
อะไรที่ออกจากปาก President ไบเดนมันย่อมผูกพัน
มันคือจุดยืนและทิศทาง
มันเป็นจุดยืนของประเทศเขา ถ้าพูดกันอย่างนี้มันรบกันตายมันไม่แค่นั้นนะ ไบเดนกำลัง ใช้การเมืองระหว่างประเทศ ไปกดดันอินโดนีเซีย ประเทศไทยถูกกดดันด้วยหรือไม่ผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
ไม่กล้าพูดไปเดี๋ยวท่านทูตดอนจะเตะเอา เรื่องของเรื่องปลายปีนี้มันจะมีการประชุมระดับระหว่างประเทศอยู่ในประเทศอาเซียนอยู่สองการประชุม
สองเวทีใหญ่
ในเดือนตุลาคมจะมีการประชุมกลุ่มประเทศ G20
ค่ะ
ที่อินโดนีเซีย
ค่ะ
เดือนถัดไปพฤศจิกายนจะมีการประชุมกลุ่มประเทศเอเปกในประเทศไทย
ค่ะ เป็นเจ้าภาพ
ปรากฏว่า สหรัฐกำลังนวด อินโดนีเซียเจ้าภาพจัดการประชุม G20 อย่างดุเดือด พยายามที่จะนวดให้ทางอินโดนีเซียนิ่มแล้วก็ยอมที่จะเล่นเกมของสหรัฐนั่นก็คือ ต้องเคลียร์รัสเซียออกจากการประชุม G20 ซึ่งมันก็ไม่ง่าย
ค่ะ
อินโดนีเซียจะยอมเล่นเกมไบเดนไหมล่ะ
ต้องรอดูค่ะ
จะตัดเชือกจะเคลียร์รัสเซียออกจาก G20 ไหม
ก็ต้องรอดูรอติดตาม
ขณะเดียวกัน สัญญาณดังว่านั้น มันมาปรากฏที่ประเทศไทยด้วยหรือเปล่าในฐานะที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปก
ในเดือนพฤศจิกายนนี้
ถูกต้อง
ก็ต้องรอดูใช่ไหมคะ
ซึ่งสิ่งที่ไบเดนแสดงออกมาโดยต่อเนื่องมันคล้ายกับมันมองได้คล้ายกับไม่อยากให้มีการเจรจาไม่ยอมจะจบ คาสถานการณ์สงครามเพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบ
ค่ะ
มันไม่ใช่วาทกรรมที่จะออกจากปากผู้นำมหาอำนาจที่บอกว่า ยึดแนวทางที่จะให้มีการเจรจา
มันดูส่วนย้อนแย้งกันอะ
ใครถูกใครผิด คือใครถูกใครผิดเนี่ยมันพูดยาก
ค่ะ
คำถามเหมือนอย่างที่สีจิ้นผิงเขาก็ตั้งคำถามเฮ้ยเราจะออกจากวิกฤตนี้กันอย่างไร
ค่ะ
จะออกจากวิกฤตนี้กันอย่างไรก็เท่านั้นเอง